สองสามนี่นะคะ ตอนเช้านะคะ นี่เราก็จะต้องพาเขาไป ที่ต้นลำไยของเขานะคะ จะย้อนแสงหน่อยนะคะ มันมืดๆหน่อยนึง
อยู่ข้างนอกพายเข้ามาในนี่ เราถึงที่ของเขา
นี่มาในถิ่นของเขา
ไหน
เอาไม่ลงเฉย
ไหน
ลงไหม ลง ยังงงๆอยู่ ตอนเก็บเราก็ถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ที่ใช้ไม้สอยๆนะคะ เข้าไปดูคลิปกันได้นะคะ โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับนกนก และพ่อของเขา <laughs> นี่นะคะ ทุกๆเช้าพ่อเขาก็จะพาออกมานี่ มาดูกันดีกว่าว่านี่ใคร อันนี้ก็คือทูน่านะคะ ทูน่าเป็นนกแก้วสายพันธุ์ริงเน็ตนะคะ นี่เพิ่งผัดขน ขนออกใหม่สีก็จะสวยหน่อย ทูน่า ทูน่า อันนี้จะเป็นปลาป๋อง เอ๊ะ ทำไมกล้องมัน สีไม่ค่อยดีเลย ปลาป๋องเป็นซันคอนัวนะคะ มีปลาป๋องแล้วก็ปูอ่องอีกตัวหนึ่งค่ะ ปลาป๋องเป็นเพศผู้นะคะ ปูอ่องเป็นเพศเมีย เราตรวจเพศกันเรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวนี้ นี่นะคะ ฟองดู ฟองดูเป็นนกแก้วกรีนชีคนะคะ ดูทำตา ทำหน้าทำตา ทำหน้าทำตาใส่ ขอมือหน่อย เขาบอกขอมือหน่อย ขอบคุณครับ นู่น เล่นชิงช้าแล้ว ทูน่าเล่นชิงช้าเหรอครับ ทูน่ายังไม่รู้เพศนะคะ ได้ น้องได้หนึ่งขวบกว่าแล้ว เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะมีแหวนขึ้นที่คอไหม ยังไม่ได้ตรวจเพศนะคะ ลุ้นเอา แต่พ่อเขาอยากได้ตัวผู้ ลุ้นให้คอมาสักที ที่เราอยู่นี่จะเป็นต้นลำไยนะคะ ทำไมกล้อง นี่จะเป็นต้นลำไยของที่บ้าน พ่อเขาก็จะทำที่เล่นให้ลูกนะคะ นี่ เห็นไหม เขาก็จะมาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนู้นบ้าง ไอ้ปูอ่องเองค่ะ ปูอ่องเองค่ะ ปูอ่อง <laughs> ปูอ่อง อ่องจ๋า ปูอ่องจ๋า นี่ปูอ่องนะคะ ปกติก็จะมี เจ้าฟองดูเนาะ กรีนชีค แล้วก็ปลาป๋องตัวนี้นะคะ ที่ชอบเล่นน้ำ นอกจากเราเลี้ยงนกแก้วพวกนี้แล้วบ้านในบ้านก็จะมีเลิฟเบิร์ดอีกนะคะ ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเลิฟเบิร์ดแล้วก็ cockatiel เนาะ แล้วก็จะมีคลิปน้องๆอยู่ใน YouTube นะคะ ไปดูได้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้เราเลี้ยงเป็นหงส์หยกนะคะ แล้วก็ cockatiel นี่อืม ตัวนี้ชื่อน้องไว้ไว้ ไว้
ลองดู
แล้วก็จะมี yellow อีกตัวหนึ่ง
ลองดู มา
yellow อยู่ข้างล่าง yellow เป็นเพศเมีย
ลองดู
ตึ๊บ
ลองดู มา
yellow
ลองดู
yellow
มาพ่อเลย
อยู่ข้างล่าง
มานี่มา
นี่ก็จะเป็นเจ้าไว้นะคะแล้วก็นี่ก็จะเป็น
ดูมาพ่อเลย ดูมามาพ่อให้มามา
หงส์หยก ดูนิดๆหน่อยๆนะคะ ใครอยากดูเกี่ยวกับนกในบ้านก็ทักมา
ลองดู ลองดูเร็ว
คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ
ดูมามาเร็ว
นะตอนนี้พ่อเขาก็จะสอนนะคะ
ลองดู
ทูน่ากับฟองดูจะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ ทูน่าจะกลัวฟองดู นู่น ฟองดูไปมัมมัมไป
ลองดู ดูนี่ ดูดูนี่ ดูนี่ เอาดู
ไหนพ่อขอมือให้หน่อยดิ ลองขอมือทุกตัวดิ
หน้าหน้าขอมือ ดูหน้าขอมือ น้องงง
มันต้องทำมันต้องมาดูกล้องเลย
ลองดูขอมือก่อนลองดูขอมือ
ขอมือ
ขอมือ
ทูน่าขอมือก่อน ทูน่าปกติจะเป็นนกที่ขอมือได้ง่ายมากนะคะ
หน้าขอมือ
อืม
ข้างซ้ายข้างซ้ายข้างซ้าย ขอมือข้างซ้าย อึ๊บ โอ้โห
โอ้ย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 ปูออก
ครับ ฟองขอมือ ฟอง ฟองขอมือเลยขอมือก่อนขอมือ
ขอมือ
ฟอง ไม่ฟองฟองขอมือ ฟองขอมือ
<laughs>
ขอมือขอมือนี่มัมมัมมัมขอมือ ขอมือก่อน ขอมือ ขออะไรเนาะ ขอมือ
หิวละ
ขอมือเลยหน้าขอมือ
นกตามธรรมชาติด้วยนะคะ เอาฟองดูขึ้นมาเกาะที่กล้องละ ดู แม่จะถ่ายวีดีโอเนี่ย นี่ ดูหน้าเบลอเลยเห็นไหม กดไม่ได้เนี่ย มือเดียวกดไม่ได้เนี่ย ไปค่ะพ่อไป ไปเอา ไป หาป้อไป หาป้อล่าไป อันนี้ก็จะเป็น ตรงสีเงินเงินก็จะเป็นนี่นะคะ แก้วอาหารก็จะมีอาหารอยู่นกตามธรรมชาติเขาก็จะมากินด้วยนะคะตอนเราไม่เอานกเรามา จะเป็นนกตัวเล็กๆก็จะมีนก ตามธรรมชาติด้วย ปกติจะมีนกเขามาด้วยนะคะเป็นเพื่อนของทูน่า วันนี้มายังอ่ะ เนี่ยค่ะ พี่เกมก็จะเอาอาหารให้เขาไว้แบบนี้ให้นกเขานะคะเขาก็จะมากินแต่วันนี้ยังไม่มาเลย เดี๋ยวเรารอดูก่อนว่าเขาจะมาตอนไหนนะคะ ทูน่าเขาจะติดพ่อเขามากเลยนะคะ
อะไร
ติดมากเราเคยไปที่สุรินทร์เนาะก็เอาทูน่าไปด้วยเขาจะเกาะไหล่
หน้าจุ๊บ หน้าลงมา
เกาะไหล่พ่อเขาตลอดเลย
หน้าลงมาเนี่ยก่อนมาจุ๊บก่อนจุ๊บ
หันแม่ถือกล้องไม่ได้เลยนะทู
อะไรจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน อายเออ
ไอเขินกล้อง
จุ๊บ อันนี้อันนี้ นะ
เขาจะติดพ่อเขามากหนักมาก
ทำอะไร ทำอะไร
อืมนี่ เขาก็จะรักกันแบบนี้นะคะ รักพ่อเขามาก <laughs> ดูความอ่อนโยนของเขานะคะ
อืม
ปกตินกแก้วสันอ่าสายพันธุ์นี้นะคะสายพันธุ์ริงเน็ตเนาะเขาบอกว่ามันจะดุร้ายอย่างเงี้ยค่ะ
ทำมือเอามือ เอามือ เอามือ
น้องจะดุร้ายอย่างเงี้ยค่ะแต่ทูน่าไม่มีความดุร้ายเลย
เอามือหน้า หน้ามามัมเอามาผ้ามัม
เลี้ยงน้องมากี่ตัวก็กลัวน้องหมดไม่เคยจะกัดน้องนะคะ
เอามือเอามือ
นางขี้กลัว
เอามือ
กลัวน้องไปหมดเลย
เอามือ
<laughs>
ตายเลย
ตั้งแต่มีน้องเขาก็ไม่ค่อยจะพูดนะคะเมื่อก่อนจะพูดได้พ่อจ๋าแม่จ๋า
เอามือ
จุ๊บจุ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมีน้องเขาไม่ค่อยพูดละ
เขิน เอามือ
เพราะเล่นกับน้องเยอะเกิน
เอามือ ไม่ครับ
มองกล้องเหรอครับ
มาเข้ามือ มาเข้ามือก่อน
พ่อเขาอยากได้เป็นตัวผู้
มาใกล้ๆตัวมาใกล้ๆมากดกล้อง
อืมกลัวกล้องนะคะ
ถือถือโทรศัพท์
สงสัยจะกลัวเคสแม่เคสแม่ใส่สีม่วง
พยายามตาตัว
<laughs>
มามา มามามา
นี่ ตัวอื่นก็จะไปเล่นอยู่ตรงมุมนู้นบ้าง มุมนี้บ้างนะคะ ปูอ่องจ๋า ปูอ่องเจ้า เขาจะชอบให้เรียกปูอ่องเจ้า ฮะปูอ่องเจ้า ปูอ่อง
ดูมานี่เลย
นี่ค่ะเราเจอนกเขาแล้ว ที่เราเอาอาหารไว้ให้ตรงนี้เนาะ ที่จริงเขาอยู่ตรงนู้นค่ะนี่ นะคะ เขาไป หากินอาหารเศษอาหารของนกหงส์หยกค่ะ หงส์หยกบางทีเขาก็เขี่ยอาหารทิ้งนะคะ เขาไม่ได้กินแบบ ทนุถนอมอาหารเลย นี่ค่ะ เขา เขาฮันเน่เขา เขาเว้ย จะมีสอง สองกลุ่มนะคะ จะมีตัวเดียวแบบนี้ แล้วก็จะมีที่ เป็นสองตัว ผัวเมียนะคะ แล้วตอนนี้เอาลูกมาด้วยเป็นสี่ตัวค่ะ เนี่ยค่ะตัวนี้ เขาหันกล่องหันนะเขา เมื่อก่อนทูน่าก็จะเล่นด้วย แต่ตอนนี้ทูน่ามีเพื่อนละ มีน้องๆก็ไม่เล่นละ มีคลิปอยู่นะคะ คลิปใน YouTube ที่ทูน่าเล่นกับนกเขานะคะ ไปดูกันได้ เล่นอะไรกัน ไหนดูหน่อยสิ อ่าห้ามลูกกัน เล่นไหม ฟองดูน่าจะชอบแย่งน้อง เอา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 เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวจะตกนะลูกนะ นั่น เห็นไหมแย่งน้องอีกละ ฟองดูน่ะชอบแย่งน้อง ดูแย่งน้องอีกแล้ว เนาะ ดูลูกปูอ่องนั่นหนังนี้ เออ <laughs> ตกเลย ฟองดูทำตก ฟองอยู่นู่น ทูน่าอยู่นี่ ทูน่าก็จะเป็นนกชอบแทะนะคะ ดูเปลือกต้นลำไย เก็บก่อน ฟองดูทำตก เนี่ยค่ะ ทูน่าเขากลัว กลัวโทรศัพท์สงสัยเอาใส่เคสสีม่วง
ว่ายน้ำส่วนตัว
ล้างหน่อยดิ
อืม
ล้างก่อน
สระว่ายน้ำส่วนตัว
ดูดิ ล้างเอาขี้ฝุ่นออกก่อน ฟองดู ไหนจะเล่นอันไหน ฟองดูจะเล่นอันไหนลูก มันเย็นจนอันนี้ไม่ออกแล้วเนี่ย <laughs> ต้องเอาไปล้างอีกทีหนึ่ง ต้องใช้ฝอยขัดหม้อ มันดูอยากเล่นน้ำแล้วพ่อ มันดูอยากเล่นน้ำแล้วนะพ่อ เล่นไหม ยังไม่เล่น ลีลา ถ้าอยากเล่นนี่จะกระโดดลงมาเลยอะ เล่นไหม เล่นไหม สลิดนัก เล่นกับบอลเล่น เอาละ เนี่ยเขาชอบเล่นน้ำนะคะ กินชีกนะคะ เล่นมาอันน่ะ เล่นน้อยเดียวน่ะ พอละ ปกตินี่จะเล่นแบบสงสัยยังไม่ค่อยร้อนนะคะ แต่ปูอ่องเป็นซันโคนัวที่ยังไม่เคยเล่นน้ำเลยนะปูอ่องอ่ะ ปูอ่องไม่ชอบเล่นน้ำนะคะ <laughs> นึกว่าจะเล่นน้ำปะโถ ปะโถ
ย้อนหลังย้อนหลัง ย้อนหลังก่อน โอ้เนี่ย
ปลาป๋องนะคะปลาป๋องอยากเล่นน้ำแล้วนะคะ
ของของเล่นน้ำเนี่ยของของร้อน
ปลาป๋องชอบเล่นถ้วยเล็กๆนะคะ นี่กระมังใหญ่เขาไม่ชอบเขาชอบกระมังเล็กๆ เล่นไหมเอ่ย กินเฉยๆพ่อยังไม่เล่น พ่อไปยืนดูอ่ะกดดัน แม่ถ่ายอะไรหนูใช่ไหม แม่ถ่ายหนูอาบน้ำไงเมื่อไหร่หนูจะอาบสักทีแล้วลูก อาบสักทีเถอะ เขาสักพักแล้วนะคะ
บ้าน บ้านกลับบ้าน
เราจะกลับบ้านกันแล้ว ปล่อยเขาได้สักพักแล้วนะคะประมาณ
ลอง ลองมาเร็ว
ยี่สิบ นาที สามสิบนาทีนะคะ
ลองมาเร็ว
นี่ลมก็มาจะมาพัดมาเย็นๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเก็บเขาแบบนี้นะคะ
หน้ามา หน้ามา หน้ามาเร็วลงมา
ทูน่าลงมา
เร็วมา ถึงอย่างนั้นฉลาดมากนะครับผม มาเร็ว
ทูน่าเรียกลงมาเขาก็จะลงมานะคะ
มา มาพ่อ ลงมา
อีกตัวหนึ่งคือตัวการร้ายเลยค่ะ ตัวนี้
อ่ะถูกเอา
เก็บยาก
มาเร็ว
ปูอ่องนะคะ
ปึ๊บ
<laughs> อ่า เราใช้ไม้สอยลงมาแบบนี้
เนี่ย
<laughs> ครบสี่ตัวแล้วก็จะเข้าบ้านกันนะคะ
ฟองดูฟองดู
โอเค วันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ
ฟองดู
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ
ฟองดูฟองดู ดูมาครับ
เอาฟองดูไม่กลับอีกละ
ฟองมาครับ
นี่ไง
มาเร็ว มา ขอทำงานก่อนนะเดี๋ยว
นี่ค่ะ ปกติฟองดูเขาจะบินมาเองนะคะ แบบนี้ เนี่ย